ดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ พาเดินชม หนมฝักบัวครับ ทอดใหม่ๆเลยครับร้อนๆเลย ครับ น่ากิน มีจักอย่างนี่มีอย่างเดียวเนี่ย
ครับแป้งปิ้ง
ฮะ
แป้งชี
แป้งจีดา
อ่ะ
นี่ครับ โอ้โห ง่ายครับผมปึ๊บลง นะ เป็นละ หอมครับหอมใบเตย ขายดอกเท่าไรนี่
5 บาท
5 บาท
อ่ะ
โอ้น่ากินครับ อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็มาเดินนะครับตลาดนัดวันศุกร์ บ้านวัดนี่ครับ หอมใบเตยครับหอมกลิ่นใบเตยขนมฝักบัว ตรงนี้จะเป็นด้านผลไม้ครับกำลังลง ส้มเขียวหวาน วันนี้เป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะครับ ยังไม่ลงเลย ปลาหลุดบ้านครับตัวอย่างใหญ่ โล200ขายถูกแท้ ครับ เอาเป็นพวง <laughs> ประจม ปลา น้ำปลา แกงสำเร็จ ฮัลโหล ลาบปูได้เด้อวันนี้ ห้ามลืม ผักบ้านครับผักสดๆครับปลอดสารพิษ แคนตาลูปอ่อน
มีร่อนจ้า
เมลอนอ่อนครับ น่ากินครับ รสชาติหวานเหมือนแตงกวา ใบเตยไหม ใบเตยหอม ครับ กล้วยแม่กล้วยมีเจ้าบานแม่
ไม่หวีจักบาท หวีนี่30มี25 20
ครับมานะครับมาเด้อมาเด้อ
ขายราคา
มะพร้าวเผาก็มีนี่
ใหญ่ๆ30 นี่ 25
ลูกละ 10 บาทมะพร้าวเผาครับ
20
ครับ วันศุกร์วันศุกร์อันนี้จะเป็นมะพร้าวสดครับ มะพร้าวน้ำหอมสด มีอย่างแน่ครับมีอย่างแน่
นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ
โอ้ยน่ากินเลยครับนี่ อัวๆเลย ผักกาดที่ <laughs> อันนี้เนาะ ครับผักบ้านครับปลอดสารพิษ ของเราเน้นแต่ของบ้านมาเลย อันไข่ผำไข่น้ำ
ใช้น้ำให้สะอาดนะคะ
โอ้บักหุ่งแม่ ครับ สะระแหน่ โอ้น่ากิน
เขากล่อง
กินอันน้ำลาบเนาะ
วางเลยจ้ะ
ครับวันนี้เป็นเครื่องต้มยำ สินค้าเรามีมากมายครับ ครับ เอาหลายๆอันนี้เขาเรียกผักอะไรนี่
ผักตีนเต่า
ผักตีนเต่า ครับโอ้อย่างอ้วครับ
อันนั้นเท่าไรน่ะ
ผักตีนเต่า <laughs> ชะอม หอมแดงน้อยครับ ผักบ้านล้วนๆครับ
เอามาจากบ้านจ้ะ
มาจากบ้านเลยนี่ โอ้กะเพราไหม ครับกะเพราแดง หัวเนื้อครับวันนี้ครับ หัวเนื้ออย่างเดียวเลย เผือก
เผือก
มันอ่อน
มาเผือกกระบุก
เผือกกระบุก อันบักลิ้นฟ้า โคราชเรียกเพกาเนาะ
จ้ะ
อันนี้สักครู่ต้มครับ น่ากินครับ อันนี้เป็นละช่อง น้ำกะทิครับ น่ากินครับ ทำเอง อันนี้จะเป็นด้านมันเชื่อม มันหานาทีนี่แม่
จ้ะทำ
ทำเองครับ
1 นาทีทำมาแต่ไต่ทำสีเหลือง
โอ้หอมเออหอมใบเตย น่ากินมาก แม่หวัดดีจ้า โอ้สมหมูป่ะแม่
น้องทำอะไรคะ
สมหมูสมหมู
จ้าตัวหมู
อันนี้ยังแม่นี่ลูกตาลบ่
ลูกตาลเชื่อม
ลูกตาลเชื่อมครับ นี่ครับ ถุงจะบาทแม่
10 บาท
10 บาทโอ้ขายถูกครับ มานะครับตลาดนัดวันศุกร์ บ้านวัด ของบ้านๆครับ ถั่วฝักยาว ถั่วปีแตงกวา มีแต่ของพื้นบ้านเราครับ ร้านพริกแกง ตรงนี้เป็นดอกไม้วันนี้วันโกนบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ ครับ ดอกไม้ครับ เครื่องไหว้ มันเป็นวันโกนครับ มานะครับมีโอกาสก็มา บ่ายโมงถึง1 ทุ่มครับตลาดนัดบ้านวัด หวัดดีจ้าคุณแม่
จ้าใส่ไหมจ้ะถ้าบ่ใส่มันสิบ่แซ่บ
เนี่ยได้หยังมามื้อนี้
อุ้ยแม่ได้กินนับบ่ทันครบเลยจ้ะ
เนี่ย
จ้า
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มแซ่บกินแน่จะคน
ต้มแซ่บ อันนี้ยังมกยังเนี่ย
หมกไก่หมกปลาจ้า
ปลา
จ้าอันแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้า
อันนี้ แกงหน่อไม้โว้ จักบาทแม่ก็ถุงใหญ่แท้
20 บาทจ้า
ปลาโถูกไข่เซ่นะแม่เนาะ
แม่นกิน
ครับครับ
ถุงเดียวอิ่มหมดเฮียนแม่น
ครับ ปลาจอม อย่าลืมนะครับ วันพุธหรือวันศุกร์ ตลาดนัดบ้านวัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านผลไม้ครับ ส้มจี๊ด องุ่น ไข่ปลา ครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ โอ้แม่ไหมจะแซ่บใช่ไหม ปลาร้าเจ้าไหมประจม
จ้ะ จำกุ้งประจำบ้าน
จมกุ้งประจมบ้าน กุ้งบ้านนั่นนี่ปลานะแม่นะ
จ้ะ
ปลาซิว
ปลาซิว
เอ้ยยอด ซิมจักตะพี่เนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs> น่ากินมากครับนี่ เป็นผัดปลาดุกครับ กับข้าวตอนเย็นเชิญนะครับผม
หัวปลาร้าปลาดุกหัว
ครับฝั่งนี้ก็เป็นด้านขนมครกครับ ขอบคุณมากครับ